พี่เห็น FC พี่เนี่ยคอมเมนต์บอกพี่ว่าให้พี่เนี่ยเปลี่ยนไปเล่นเผ่าอื่นบ้างนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยใช้แต่เผ่าปลาคือผมตอบเลยนะว่าได้นะครับทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยกูก็ยังไม่เปลี่ยนเผ่านะ พี่จะขอเล่นเป็นเผ่าปลาก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะทุกคนเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันได้ไหมล่ะถือว่าขอคลิปนี้พี่ขอ200ไลค์แล้วกันถ้าใครอยากให้พี่เปลี่ยนไปเล่นเผ่าอื่นนะขอ200ไลค์ช่วยช่วยกันกดเลยกดไลค์อย่างเดียวไม่พอนะต้องกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนกดทุกอย่างยกเว้น dislike นะครับคนดูตามนั้นแหละนะครับผมก็คลิปในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นดาบนี้เลยนะครับทุกคนผมก็เห็นคนคอมเมนต์มาพอดีนะก็เลยแบบจัดเลยนะครับนี่นะครับดาบนี้ดราก้อนไทเดนนะครับคนดูซึ่งกูยังไม่เคยทำคลิปใช่ไหมวะน่าจะยังไม่เคยทำนะเป็นดราก้อนไทเดนปรับใหม่นะครับคนดูผมบอกเลยว่าผมก็ไปลอง skill มาแล้วแหละบอกเลยว่าโกงขึ้นนะผมว่ามันโกงขึ้นแล้วก็แบบ skill แบบดูเวอร์วังอลังการนะทุกคนเพราะฉะนั้นกดไลค์กด subscribe ครับนั่นแหละก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะรีวิว skill ให้ดูก่อนเลยเริ่มจาก skill Z ก่อนเลยนะทุกคน skill Z นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ทุกคนอาจจะแบบมองไม่ค่อยชัดเนี่ยคือมันจะปล่อยไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะเดี๋ยวขอไม่3 2 1นี่เป็นประมาณนี้นะทุกคนโอ้ยเอ้าโดนสกิลเฉยเมื่อกี้ก็ค่อนข้างเท่นะทุกคนต่อไป skill X นะครับ skill X นี่โคตรเวอร์ดูนี่ครับมีอะไรน้ำกระจายออกมาเต็มเลยแล้วก็ combo ต่อได้นะทุกคนตามนี้แหละก็นั่นแหละตามนั้นนะคนดูวันนี้พี่ก็จะมาล่าค่าหัวด้วยดราก้อนไทเดนนะครับคนดูเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยและก็สิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้นั่นก็คือ PerKunGz Shop นะทุกคนก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับเป็นร้านขายไก่ตันของพี่เองนะก็ตอนนี้พี่ก็พยายามเพิ่มสินค้าเข้ามามากก็ตอนนี้ก็มีไก่ตัน6มาแล้วก็ดาบคู่เด้งนะที่มีมาขายแล้วก็ตอนนี้ก็มีเผ่ามนุษย์ด้วยนะ V4 ขั้น10นะแล้วก็เผ่าปลาเนี่ยเหลือเยอะมากเลยนะทุกคนรีบมาซื้อนะคือแบบคนเนี่ยแห่มาซื้อกันเยอะมากนะครับผมแล้วก็จะมีไก่ตัน7หมัดสมอดาบคู่สุ่มเผ่าการันตี V4 tier 10นะทุกคนราคา699 บาทนะใครสนใจมาซื้อกันได้นะครับผมหน้าเทพผมก็มีนะกดคลิกที่นี่เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะนี่ก็จะมีเต็มเลยนะทุกคนก็ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะพี่ปักหมุดไปแล้วแบบนี้หวังว่าจะมีคนสู้เฮ้ยนายยืนรอแบบนี้หมายความว่าไงมานี่ครับผมเปิดก่อนไอ้ปิวรูสมานี่เอาผมกดผิดว่ะ skill มันไม่เหมือนเดิมอ่ะพี่เลยลืมนิดนึงนะคนดูขออภัยว่ะอุ้ยเนี่ยเห็นไหมคือคนดูถ้าเกิดจะให้พี่เล่นเผ่าอื่นนะพี่น่าจะตายก่อนนะนี่ไงเอาไปนัดหนึ่งก่อน พ่นน้ำไปหนึ่งทีนี่ไงโดนไปดอกหนึ่ง โอ้ชิตนี่ครับมันต้องเปิดเผ่านะทุกคน คือแบบเราจะได้ไม่ตายโอ้โหนี่ไงโดน โอ้ยเฮียหูดีนะมีเผ่าทุกคนเกือบตุย เอ้ยอะไรวะ นี่ไงตายไปซะหัวแตก14,000คมๆนะทุกคนเย้ได้นี่เดินแบบแอคหล่อแล้วมึงเดินแอคหล่อมึงมานี่ นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวดิ <laughs> ใจเย็นๆขอฆ่าตัวอื่นก่อนดิ หัวแตกคอมโบได้เฉยโคตรงง เอานี่ไปตอน ฉีด ใจเย็นนะครับเอาหนีเฉยหนีเฉย หนีทำไมนาย นายหนีทำไมหรอ โอ้ยมันหนีวะทุกคน นี่ไงโดนดอกหนึ่ง มาครับเราก็ดูดให้คุ้มๆไปเลยนะทุกคน นี่ไงหัวแตกเน้นๆอ่ะมันจะง่ายอะไรขนาดนี้ครับคนดูนี่ขนาดพี่ยังไม่ได้คอมโบนะเนี่ยนี่เล่นแบบต่อๆเอาแล้วเนี่ยยังเก็บได้หมดเลยอ่ะคนดูก็คิดเอาเพราะฉะนั้นฝากไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะครับคนดูบอกเลยว่าตึงแน่นอนเอ้าไม่ต้องย้ายละแม่งจะสู้เฉย คือเซียนอุ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง ตอดไปมั่วๆก่อนเจ็บนะเจ็บนะอยากหาเรื่องก่อนดีนักอ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ใจเย็นพวก กีตาร์ก็ไม่ช่วยอะไรครับตอนนี้ โอ้ยหลุดได้เฉย คุณมานี่ครับนี่ไงนี่ไง เอาตายแน่นอนหัวแตกครับ3/3ไปคมๆเอ็งพอใจหรือยังเอ็งควรจะพอได้แล้วนะน้องคือแค่เห็นสกอร์แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเหนือกว่าล่ะแน่นอนครับว่าไก่ตันพี่เหนือกว่าอยู่แล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวเฮียอะไรเลยเอ้ยตัวใหม่มาครับคนดูตัวใหม่มา ตัวใหม่มาเราดูดเอ้ยโคตรเฮีย เผ่าไซบอร์กนี่โกงมากเลยนะผมว่า patch เนี้ยเผ่าไซบอร์กกับเผ่ากูเนี่ยผมยกให้โกงสุดละ เพราะว่าเผ่าปลามันโดน nerf ไหมคนดู นึกออกไหมนี่ไงสวยสวยสวยจ้าอะโอ้ยอีกนัดเดียวอุ้ยนัดเดียว เพื่อน ฮะไม่โดนได้ไงเอาตายดิอย่างนี้สวยโอ้พี่ไม่ได้ฆ่ามันด้วยดาบเลยครับส่วนใหญ่โดนหมัดตายตลอดเลยเย้เย้โคตรใจรักอะโคตรใจรักมาครับ มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ ไปนอนแผ่ร้องแอซะนี่ไงนอนแผ่ร้องแอ มานี่มานี่เฮ้ยโอ้โหซาโซติดตัวได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปปะเนี่ยทำไมแม่นจังวะ อู้นั่นไงไอพีเปอร์คุง กูรอดได้ไงกูรอดได้ไงแล้วผมไม่มีเผ่าด้วยนะทุกคนเมื่อกี้นี้เอ้ย เอ้าโดนนี่อย่างนี้สวยนี่ไงเฮ้ยผมกดผิดอีกแล้วว่ะผมชอบไป XZ อ่ะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ นี่ไงตายซะมึงหัวแตก MARU SHOP ร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนจะมีตัวเผือกหรือเปล่าออกมาครับคุณจะดีไปไหนเอาเฮ้ยเมื่อกี้คุณยังจะมาเล่นด้วยอยู่เลยอ่ะ นี่ไงโอ้โหมีคนสู้ด้วยตลอดเวลานี่มันช่างภูมิใจจริงๆนี่ครับมันต้องแบบนี้โอ้โหมันหลุดได้เฉย เอานี่ไปก่อนนี่นี่นี่เอาเผือกเผือก โอ้โหเผาตื่นนี่ครับอย่างนี้ ขอได้ไหมเอาเดี๋ยวดิเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวแตกครับโอ้โหไอ้นี่ก็จะแบบมันแค้นจัดเลยขี้แค้นจัดผมกด skill V ให้ได้ก่อน skill V ปาบอลลงไปก็ไม่ช่วยอะไรแล้วจังหวะนี้ อุ้ยมันบ้าจัดอุ้ยมันบ้าจัด นี่ไงนี่ไงรางวัลคนบ้านี่ไง รางวัลคนบ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เอ็งคิดจะเล่นกับพี่อ่ะเอ็งพลาดแล้วน้อง นี่ไงโดนหัวแตกครับ ผมว่าแล้ว skill มันอย่างกว้างนะทุกคนคือมันโกงกว่าเดิมเอาง่ายๆเลยพี่ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะอุ้ยข้างนอกแม่งคนยังเยอะทุกคนแบบนี้ต้องแจมเลยไหมเฮ้ยพี่ควรเล่นผลสายฟ้าดีไหมคนดูจังหวะเนี้ยว่าเราอาจจะมีสิทธิ์ตายได้นะครับคนดูเล่นผลสายฟ้าแหละผมว่าเวลาเผาตื่นเราจะได้แบบว่าชนะนะทุกคนมันนวลมากเลยอ่ะ จังหวะนี้แหละ ต้องได้สักตัว จุ๋ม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 นี่ไงไม่โดนอะไรเลยเอ้ยโดนอยู่นิดนึง ผมจะเอาตัวไหนดีครับเนี่ย อุ้ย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  เฮ้ยกาวิตี้พี่เพิ่งเล่นไปเมื่อวานแม่งแบบคนเล่นกันเฉย นี่ไงอุ้ยอุ้ยแม่น นี่ไงนี่ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไม่โดนครับคนดู พาไป นี่ไงโดนไปดอกหนึ่ง เฮ้ยหนีไปไหนอะหนีไปไหนหนีเพื่ออะไรหนีเพื่ออะไรเฮ้ยไม่โดนโอ้โห สวย ไอ้ยานี่ไงผ่าแม่งเลยนี่ไงสแปมหัวแตกครับหนึ่งตัวนะพี่เก็บไปแล้วนะ1คิว เอา โอ้โหโอ้ยมันลุมมันเนี่ยอุ้ยใช่ใช่เลยใช่เลยทุกคนใช่เลยชัดเจนเอานี่ไปกินเลยดีนะที่เล่นผลสายฟ้าทุกคน โอ้โหโอ้โห มาทุกอย่างครบรถแบบ 300% นี่ไงเอาไปกินยัดให้หมด skill ผมแบบระยะกว้างด้วยนะครับคนดู มันเลยค่อนข้างที่จะได้เลยอ่ะ ผ่าเลยครับไม่โดนเอาโดนเฉย นี่ไงเอาตอดไปก่อน นี่โดนแน่ สวยสวย easy เหรอ easy ไปดิ easy หัวแตกไง เปิดไหมเนี่ยไอ้อ้าวไอ้เปิดเหรอไอ้เปิดไอ้ก็โดนไง ไอ้เปิดไอ้ก็โดนโอ้ยโอ้ยอะไรตุ๋ยอะไรตุ๋ย เกิดการตุ๋ยมันเกิดขึ้นครับ ผมอยากจะฆ่ามันด้วยดาบแต่ว่าฆ่าไม่ได้สักทีโดนแต่หมัดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ พี่ก็เกิน โอ้ยฆ่ามันด้วยอะไรก็ฆ่าไปเถอะจังหวะเนี้ย โอ้โหมันยังจะยื้อ อีกเหรอฮะไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โหไม่โดนเฉย มันแปลงร่างจนได้เป้ย โอเคโอเคพาไป เอาให้หมดทุกดอกสวยสวยสวย เฮ้ยเอ้ยหัวตายคือตายคือ เรียบร้อยครับโดนสายฟ้ากัดตูดตาย ใจจะยื้อดีนักจังหวะนี้ครับปาบอลลงไปเลยครับ ได้ไหมได้ครับเอาได้1คิวเฉยไปเล่นกับคนอื่นไป แล้วเล่นกับคนอื่นก็ได้มา เสียเวลานะครับ มันเสียเวลาเว้ยเอาตัวไหนก็เอากับผมมาตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย มานี่สักตัวเหอะสักตัว เฮ้ยหลบ เอ้าโดนตัวไหนไม่รู้ โอ้มันดูดเลือดเยอะครับ นี่ไงมานี่มานี่มาโอ้โหไม่ให้ล็อกเลยก็เผาตื่นดิจังหวะนี้มาครับผัดกันโยงผัดกันโยนไป นี่ไง โอ้ยผมไม่มี skill อ่ะแม่งสู้ตัวอื่นนั่นแหละ โอ้ย เอ้ยเหมือนเซียนอ่ะนายเหมือนเซียนอ่ะ เฮ้ยทำไมเลือดผมลดรัวอุ้ยอุ้ยมันเกินมันเกินมันเกิน เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหจบจัด เฮ้ยเอ้ยตายเหอะตายเหอะโอ้โหไม่ตายอีก โอ้โหโดนล้านแน่นอนครับแบบนี้ เอ้ยได้โอเค ค่อยภูมิใจในชีวิตหน่อยจังหวะนี้ปึ๊บ เข้าไปล็อกแล้วเอ้า โอ้ตายโอ้โหนึกว่าจะรอดนั่นเหรอไม่รอดอยู่แล้วดิ เอาโดนดิอย่างงี้มันไม่โดนได้ไง โอ้ยโอ้โหมันดึงไกลขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยตายเฉยโอ้เสียจัดเสียแม่งตอนท้ายไอ้เหี้ยมึงลุมกูได้เฉยๆแหละคลิปนี้กูกะจะไม่เสียค่าหัวแล้วแม่งพิมพ์เยาะเย้ยกูจัดเลย Fake 30M fake แม่มึงไงเหี้ยมึงอะลุมกูไอ้ควายเฮ้ยเหี้ยโปแม่งโปปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่โปไม่ใช่โปมันบั๊กครับมันเป็นบั๊ก โอ้โห เล่นทุเรศมากนะมึงเล่นทุเรศมากนะมึงนี่ไงหัวแตกไปดิโง่โอ้โหดูมึงชนะกูได้ตาเดียวอย่าทำเป็นพูดครับไอ้ซ่าชนะกูได้ตาเดียวทำเป็นพูดไอ้ควายอย่ามาทำเป็นคุยครับกูเก็บมึงไปกี่ตัวไอ้โง่ไอ้เหี้ยล่างไอ้สัสแม่งปากอย่างแซบอ่ะโอ้โห อย่าพูดเยอะครับไอ้เหี้ยกูเก็บมึงไป2ตัวอย่าพูดเยอะโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะตอนท้ายพี่ไม่คิดว่าจะเจอพวกปากดีนะครับคนดูโอ้โหพี่ก็ไม่อยากพิมพ์ด่าอะไรมันนะครับคนดูพี่ก็อยากเป็นแบบพี่อยากจะทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆดูนะครับว่าแบบเวลาคนพิมพ์แบบว่าอะไรเราแบบนี้เราก็ไม่ควรไปตอบโต้นะครับก็ปล่อยให้มันเห่าไปนะครับคนดูก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าเราถูกหรือเราไม่ถูกนั้นคนดูตามนั้นแหละเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับคนดูแล้วคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ